สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการสร้างฟ้อนต์เหมือนปันโป EP ที่ 2 นะคะ จาก EP แรก ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาติดตามนะคะ ซึ่งเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับคนที่เริ่มสร้างช่อง YouTube ของตัวเอง ซึ่งไม่ค่อยจะมีเวลาเท่าไหร่ แต่วันนี้จะมาแชร์เทคนิคการสร้างฟอนต์เหมือนปันโป โดยที่ว่าเราสามารถที่จะแก้ไขข้อความได้นะคะ จาก EP ที่แล้วก็คือเวลาเรา create ฟอนต์แล้วทีนี้เราไม่สามารถที่จะแก้ไขข้อความได้นะคะ เราจะมาสอนการสร้างฟอนต์เหมือนช็อกโกเมโรฝั่งซ้ายมือนี้เลยนะคะ เริ่มแรกงานของเราทุกครั้งนะคะ เวลาเราทำงานเราจะมีกล่องสี่เหลี่ยมไว้เก็บ
ไกด์สีที่เราต้องการก่อน ตอนนี้สร้างกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกสีที่เราจะใช้นะ ด้านล่างรู้สึกเป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็น้ำตาลเข้มนะคะ ส่วนสีส้มเดี๋ยวขอส้มเข้มอีกนิดนึงนะคะ โอเค ตอนนี้เราได้มาทั้งหมด4สี แต่ว่ามันจะมี ด้านหลังอีกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ
เราจะเริ่มพิมพ์ข้อความกันเลยค่ะ ฟอนต์นะคะ รู้สึกว่าของเขาจะใช้ PSL อมยิ้มนะคะ เดี๋ยวขอเลือกเป็น PSL อมยิ้มนะคะ แบบหนาแล้วก็เอียงหน่อยนะ เลือกเป็น PSL อมยิ้ม SP นะคะ สามารถดาวน์โหลดที่เว็บไซต์ได้เลย หรือจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างสำหรับใครที่อยากได้เนาะ โอเค ตอนนี้เราได้ฟอนต์มาแบบนี้แล้วนะคะ ถ้า บางฟอนต์คือเขาจะมีให้หมดเลย ก็คือ มีตัวหนา มีตัวบาง มีตัวหนาเอียงนะคะ อันนี้คือตัวนี้มีนะคะ เป็นตัวหนาเอียงมีนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ดาวน์โหลดฟอนต์มาแล้วทีนี้ตัวเอียงมันไม่มี เราสามารถทำในโปรแกรมนี้ได้เลยนะคะ ก็คือไปคลิกที่ Transform ฝั่งซ้ายมือนะคะ สัญลักษณ์แบบนี้เนาะ แล้วก็เอาเมาส์มาชี้ตรงข้อความนะคะ ด้านล่างตรงนี้ให้มันเป็นลูกศรแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเอียงข้อความได้แล้วนะคะ แบบนี้เลย โอเค จะเห็นได้ว่ากอไก่ของเขาจะใหญ่กว่า
กอไก่ของเขาจะตัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวขอ เพิ่มขนาดนะกัน เป็น 47 นะคะ แล้วก็ รู้สึกว่า ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ โอเค เมื่อเราได้ฟอนต์แบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาทำฟอนต์โดยมี สีฟอนต์เป็นสี
2สีเนาะ เมื่อเราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะคะ ฟอนต์ ของเขาจะเป็น2สีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้เราไปที่ Windows นะคะ เลือก Appearance นะคะ แล้วทีนี้ให้ทำการให้เลือก Add New Fill ขึ้นมา ทีนี้เราก็ไปทำการเลือก Fill เลือกสี เราต้องการ2สีใช่ไหม คลิกที่2สีแบบนี้นะคะ จากนั้นให้ไปที่ Gradient เพราะว่าเราจะไปคลิกที่ถังสีอันแรก แล้วทำการดูดสี ส้มเข้ม เวลาเราดูดสีนะคะ จะกดชิปดูดสีไปด้วยนะคะ แบบนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเราไม่กดชิปเลย จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นสีเดียวแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทำการคลิกที่ถังสี แล้วก็กดชิปเลือกที่สีที่เราต้องการ แล้วก็เลือกถังสีที่2 แล้วก็เลือกเป็นสีอ่อนแบบนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าเราต้องการไล่ระดับ ข้างบนเข้มด้านล่างอ่อน เพราะฉะนั้นจะอยู่ที่ประมาณลบ90 องศานะคะ ทีนี้ให้ลากสีเข้มมาอยู่ตรงกลางนิดนึง สำหรับใครที่ทำฟอนต์แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบไล่สีแบบนี้เนาะ หรือจะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ แบบตรงกลางระหว่างการเล่นสีให้มันแบบ เบลอๆหน่อย แบบนี้เนาะนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเพิ่มสโตรกสีขาว ให้กับเขานะคะ โดยที่ว่าเราจะกดที่ Add New Fill อีกทีนึงนะคะ แล้วก็ เลือก Effect New Effect จากนั้นให้คลิกที่ Add จากนั้นให้คลิกที่ Add New จากนั้นให้คลิกที่ Add New จากนั้นให้คลิกที่ Add New Effect นะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้เลย ไปเลือกที่คำว่า Path Offset Path นะคะ แล้วก็กด Preview ทีนี้เราจะใช้สีขาวเนาะ ขอเลือกเป็นมนๆหน่อยแบบนี้นะคะ จอยเลือกเป็นแบบลาว จอยขอเลือกเป็นแบบราวนะคะ แล้วก็ Effect Set 0.3 รู้สึกว่ามันจะใหญ่ไป ขอเลือกเป็น 0.2 นะคะ อันนี้ค่าเป็นเซนติเมตรนะคะ โอเค ทีนี้ให้เลือกเป็น สีสโตรกเป็นสีขาว แล้วก็สีอันนี้เป็นสีส้ม เราจะเอา ข้อความที่มันเป็นสีไว้ข้างบนแบบนี้นะคะ แล้วก็สโตรกเป็นสีขาว ตรงนี้มันดูไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวขอ ใส่สีน้ำสีเทา ไว้ด้านหลัง เราจะได้เห็น <laughs> ชัดขึ้น โอเค ตอนนี้สโตรกของเรารู้สึกว่ามันหนาไปนะคะ เราสามารถไปปรับอีกทีหนึ่งก็ได้นะ ไปที่ offset path อีกทีหนึ่ง เป็น 1 ละกัน อีกนิดนึง <laughs> 1.3 พอดีละ ประมาณ 1.3 นะคะ แล้วประมาณที่ 0.13 เลือกประมาณ รู้สึกว่าสโตรกของเรามันหนาไป เพราะฉะนั้นให้ไปที่ offset path อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเลือกเป็นประมาณที่ 0.13 กด preview ค่ะ โอเค น่าจะได้แล้วนะคะ ทีนี้ ให้เราจะมีเส้นสโตรกด้านหลังอีกที่มันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นให้ไปคลิกที่ Add Fill อีกรอบหนึ่ง ทีนี้ให้ เปลี่ยนเป็นสี น้ำตาลเข้มตัวนี้เนาะ นะคะ เราจะเลือกตรงนี้ไปไว้ข้างหลังสุดนะ เพราะว่า เราต้องการให้สีข้อความอยู่ก่อน แล้วก็สโตรกสีขาวรองจากข้อความ แล้วก็สีน้ำตาลเข้มจะอยู่ด้านหลังสุดนะคะ ให้ทำการเพิ่ม New Effect ขึ้นมา เลือกเป็น Path Offset เหมือนเดิม เลือก Preview นะคะ ทีนี้เราจะตั้งอยู่ที่เมื่อกี้ 0.13 0.2 ได้ไหม ได้อยู่นะคะ หรือใครจะเอาเล็กกว่านี้อีกก็ปรับตรง offset ได้เลย ใครจะเอาเล็กกว่านี้อีกก็ปรับที่ offset ได้เลยนะคะ กดโอเค ตอนนี้เราก็ได้ข้อความแบบนี้มาแล้วนะคะ เราสามารถที่จะแก้ไขข้อความเป็นอื่นๆได้ด้วย แบบนี้เนาะ ไม่ต้องแบบทำซ้อนนะคะ ทำแบบ ไม่ต้องทำซ้อนในหลายชั้น สามารถทำครั้งเดียวแล้วก็สามารถ ทำครั้งเดียวแล้วก็แก้ไขข้อความได้ด้วยนะ ทีนี้ขอ copy Ctrl C Ctrl F ลงมา เป็นคำว่า Choco Melo ใช่ไหมคะ พูดผิดหรือเปล่าไม่รู้ต้องขออภัยนะคะ Melo รู้สึกว่า Melo ถึงตรงนี้จะตัวใหญ่หน่อย ขอประมาณ 45 แบบนี้เนาะ โอเค แล้วเราก็จะทำการนะคะ เปลี่ยนฟอนต์ของเขาเป็น2สี ไปที่ Garden นะคะ แล้วก็คลิกที่ถังแรกไปดูดสีมา โอเค ได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ สวยงามด้วยนะคะ ใครที่จะแบบทำให้เป็นแบบมีเงามีมิติแบบนี้ชัดขึ้นก็สามารถเอาถังสีมาชิดกันแบบนี้ได้เลยนะคะ โอเค ตอนนี้เราได้ ฟอนต์แล้ว สวยงามเลยนะคะ โดยที่ว่าข้อความก็สามารถแก้ไขได้ด้วย ส่วนด้านล่างเดี๋ยวขอไป Copy เข้ามาก่อน <laughs> นะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ฟอนต์คล้ายๆของเขาแล้วเรียบร้อยแล้วด้วย สามารถที่จะแก้ไขข้อความได้ด้วยนะ ไปลองปรับใช้ในส่วนของงานการสร้างคอนเทนต์สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ